กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนา มีหมาตัวหนึ่งชื่อว่าเวน เวนเป็นหมาสีดำปนขาว ตัวไม่ใหญ่ไม่เล็ก แต่มีนิสัยที่ใครๆก็รู้กันดี นั่นคือความขี้เกียจเป็นที่หนึ่งของหมู่บ้าน ตั้งแต่เช้ายันเย็น เวนมักจะนอนเหยียดยาวอยู่ใต้ถุนบ้านบ้าง ใต้ต้นมะขามบ้าง หรือไม่ก็ข้างกองฟางกลางนา วันๆแทบไม่เห็นมันลุกไปไหน นอกจากจะลุกขึ้นมาเมื่อได้กลิ่นอาหาร หรือมีใครเดินผ่านแล้วเผลอทำของกินตก ชาวบ้านต่างรู้จักเวนดี บางคนก็เอ็นดู บางคนก็ส่ายหัว เพราะหมาตัวอื่นๆในหมู่บ้านล้วนมีหน้าที่ของตนเอง บางเฝ้าบ้าน บางช่วยต้อนวัวควาย บางวิ่งไล่นกที่มากินข้าวในนา แต่เวนกลับไม่เคยคิดจะทำอะไรเลย มันเชื่อมั่นในใจลึกๆว่า การนอนคือสิ่งดีที่สุดในชีวิต นอนก็ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องเจ็บ ไม่ต้องคิดอะไรให้ปวดหัว เวนมักจะคิดเช่นนั้นเสมอ บ้านที่เวนอาศัยอยู่เป็นบ้านของลุงเพียร ชายชราผู้ใจดี อาศัยอยู่คนเดียวหลังภรรยาเสียไป ลูกหลานก็ย้ายเข้าเมือง เหลือเพียงลุงเพียรกับหมาอีกสองตัว คือเจ้าดำกับเจ้าทอง ทั้งสองตัวขยันขันแข็ง ซื่อสัตย์และรักลุงเพียรมาก ทุกเช้าจะเดินตามลุงไปนา คอยเฝ้าข้าว และส่งเสียงเห่าไล่สัตว์ร้าย แต่เวนมักจะนอนกลิ้งอยู่บ้านไม่ยอมไปไหน ลุงเพียรเองก็ไม่เคยดุหรือบังคับ เพียงแค่ถอนหายใจและพูดเบาๆว่า ถ้าเอ็งขยันเหมือนเพื่อนบ้างก็คงดีนะเวน เวนได้ยินเช่นนั้นก็ทำเป็นไม่สนใจ มันพลิกตัว เปลี่ยนท่านอน แล้วหลับต่ออย่างสบายใจ ในใจคิดว่าทำงานไปก็เท่านั้น สุดท้ายก็ต้องตาย นอนสบายๆดีกว่า ความคิดนี้ฝังแน่นอยู่ในหัวของมันมานาน จนกลายเป็นนิสัยที่ใครก็เปลี่ยนไม่ได้ วันหนึ่งในช่วงปลายฤดูฝน หมู่บ้านเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดขึ้น สัตว์ในป่าลึกเริ่มออกมาใกล้หมู่บ้านมากขึ้น ทั้งหมูป่า ลิง และแม้แต่งูใหญ่ ชาวบ้านเริ่มกังวล ต่างพากันช่วยกันเฝ้าระวังยามค่ำคืน เจ้าดำกับเจ้าทองก็ยิ่งขยันมากขึ้น เห่าเตือนภัยทุกครั้งที่ได้ยินเสียงผิดปกติ ส่วนเวนก็ยังคงนอนเหมือนเดิม บางคืนเสียงเห่าดังลั่น เวนก็แค่สะดุ้งตื่นเล็กน้อย แล้วนอนต่อ คืนหนึ่ง ฟ้าครึ้ม ลมแรง ฝนตกปรอยๆ ลุงเพียรกำลังหลับอยู่ในบ้าน จู่ๆก็มีเสียงบางอย่างดังมาจากยุ้งข้าว เสียงไม้แตก เสียงของหนักล้มลง เจ้าดำกับเจ้าทองรีบวิ่งไปดูและเห่าเสียงดัง แต่เวนยังคงนอนอยู่ใต้ถุนบ้าน มันรู้สึกรำคาญเสียงเห่า คิดในใจว่า เสียงดังอะไรนักหนา นอนก็ไม่ได้ แล้วใช้หางปิดหูตัวเอง เจ้าดำกับเจ้าทองพยายามสู้กับหมูป่าตัวใหญ่ที่บุกเข้ามาในยุ้งข้าว ทั้งสองเห่า ไล่ และกัดเพื่อปกป้องของของลุงเพียร แม้จะกลัวแต่ก็ไม่ถอย เวนได้ยินเสียงเอะอะมากขึ้น จนในที่สุดก็ลืมตาขึ้น เห็นเงาตะคุ่มใหญ่เคลื่อนไหวอยู่ใกล้ๆ แต่แทนที่จะลุกขึ้นช่วย มันกลับคิดว่า คงไม่ใช่เรื่องของเรา เดี๋ยวพวกนั้นก็จัดการเอง แล้วมันก็หลับต่อ ในที่สุดลุงเพียรก็ตื่นขึ้นมาด้วยเสียงดัง รีบคว้านไฟฉายและไม้ เดินออกมาดู โชคดีที่หมูป่าตกใจหนีไปก่อน ข้าวเสียหายไปบางส่วน เจ้าดำกับเจ้าทองบาดเจ็บเล็กน้อย ลุงเพียรนั่งลงลูบหัวหมาทั้งสองด้วยความสงสาร ก่อนจะหันไปมองเวนที่ยังนอนสบายอยู่ใต้ถุนบ้าน สายตาของลุงเพียรครั้งนี้ไม่เหมือนทุกครั้ง มันเต็มไปด้วยความผิดหวัง เวน เอ็งเห็นไหม ถ้าวันนี้ไม่มีเจ้าดำกับเจ้าทอง ป่านนี้ข้าวเราคงหมด ลุงเพียรพูดด้วยเสียงสั่น เวนได้ยิน แต่ก็ทำเป็นไม่เข้าใจ มันเพียงแค่ลุกขึ้นมานั่ง หาวยาว แล้วนอนลงอีกครั้ง เช้าวันถัดมา ข่าวเรื่องหมูป่าบุกยุ้งข้าวแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างชื่นชมความกล้าของเจ้าดำกับเจ้าทอง บางคนเอาอาหารมาให้เป็นรางวัล ส่วนเวนไม่มีใครพูดถึง ไม่มีใครมอง ไม่มีใครเอาอาหารมาให้เหมือนเคย เวนเริ่มรู้สึกแปลกๆในใจ แต่มันก็ยังปลอบตัวเองว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็มีคนให้กินเอง แต่ในวันนั้นทั้งวันไม่มีใครยื่นอาหารให้เวนเหมือนขอน แม้แต่ลุงเพียรก็วางอาหารไว้เฉพาะเจ้าดำกับเจ้าทอง เวนมองดูด้วยความหิว แต่ก็ยังไม่กล้าลุกไปขอ มันนอนนิ่ง คิดว่าถ้าอดสักวันก็คงไม่ตาย ค่ำวันนั้น เวนนอนด้วยท้องที่ไม่อิ่มเหมือนเคย เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ เสียงแมลงร้องดังขึ้นในความมืด เวนเริ่มรู้สึกกลัวอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน มันเริ่มคิดถึงเหตุการณ์เมื่อคืน คิดถึงสายตาของลุงเพียร คิดถึงความเงียบที่ไม่มีใครสนใจมัน ความขี้เกียจที่เคยเป็นความสุข เริ่มกลายเป็นความว่างเปล่าในใจโดยที่เวนเองก็ไม่รู้ตัว ในความมืดนั้น เวนนอนลืมตามองท้องฟ้าที่มองไม่เห็นดาว คำพูดของลุงเพียรดังก้องอยู่ในหัวเป็นครั้งแรก และนี่คือคืนแรกของชีวิตของหมาขี้เกียจที่เริ่มรู้สึกว่า การนอนเฉยๆอาจไม่ได้สบายอย่างที่คิดไว้เลย
เช้าวันต่อมา เวนตื่นขึ้นมาพร้อมกับความหิวที่กัดกินท้องจนแสบ มันลุกขึ้นนั่งช้าๆ มองไปรอบตัว ใต้ถุนบ้านที่เคยเป็นที่นอนอันแสนสบาย กลับดูเงียบเหงาอย่างประหลาด กลิ่นข้าวเช้าที่เคยลอยมาเตะจมูก กลับจางหายไป เหลือเพียงกลิ่นดินชื้นจากฝนเมื่อคืน เวนกลืนน้ำลาย มันไม่เคยรู้สึกหิวขนาดนี้มาก่อน มันค่อยๆเดินออกมาจากใต้ถุนบ้าน เห็นลุงเพียรกำลังเตรียมของจะไปนา เจ้าดำกับเจ้าทองยืนอยู่ข้างๆ หางแกว่งเบาๆ ดวงตาเปล่งประกายอย่างมีชีวิตชีวา แวนยืนมองอยู่ห่างๆ รอเหมือนทุกวัน รอให้ลุงเพียรเรียก หรือวางอาหารให้ แต่เช้านี้ไม่มีเสียงเรียก ไม่มีชามอาหารวางลงตรงหน้า เวนเริ่มรู้สึกกระอักกระอ่วน มันไม่คุ้นกับความรู้สึกนี้เลย ลุงเพียรเหลือบมองเวนเพียงครู่เดียว ก่อนจะหันหน้าหนีแล้วเดินออกจากบ้าน เจ้าดำกับเจ้าทองรีบวิ่งตามไป เวนยืนงงอยู่ตรงนั้น หางตก ดวงตาเลื่อนลอย ความเงียบในเช้าวันนั้น ดังยิ่งกว่าเสียงใดๆที่มันเคยได้ยิน เวนนั่งลงใต้ต้นมะขาม คิดในใจว่าคงรอสักพัก เดี๋ยวลุงเพียรก็คงกลับมา เอาอาหารมาให้เหมือนทุกที มันนอนลงอีกครั้งตามนิสัย แต่ครั้งนี้นอนไม่หลับ ท้องร้องดังเป็นระยะ ความคิดมากมายเริ่มผุดขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว มันเริ่มย้อนคิดถึงอดีต ตั้งแต่ยังเป็นลูกหมาตัวเล็กๆ ที่ลุงเพียรเก็บมาเลี้ยง ตอนนั้นลุงเพียรอุ้มมัน ใส่มันไว้ในผ้าขาวม้า ให้กินข้าวกินน้ำ ดูแลอย่างดี เวนไม่เคยต้องทำอะไรเลย แค่ร้องก็มีคนมาอุ้ม แค่หิวก็มีคนป้อน เมื่อโตขึ้น มันเห็นเจ้าดำกับเจ้าทองเริ่มทำงาน เฝ้าบ้าน เฝ้านา วิ่งไล่สัตว์ แต่เวนเลือกที่จะนอน มันบอกตัวเองว่าตนเองไม่เหมาะกับการวิ่ง ไม่ชอบเสียงดัง ไม่ชอบความวุ่นวาย การนอนคือโลกของมัน และโลกนั้นเคยอบอุ่นเสมอมา จนกระทั่งวันนี้ แดดเริ่มแรงขึ้น เวนรู้สึกกระหายน้ำ มันเดินไปที่โอ่งน้ำ แต่พบว่าน้ำเกือบหมด เหลือเพียงก้นโอ่งขุ่นๆที่ไม่น่าดื่ม มันเลียปากอย่างลังเล ก่อนจะเดินออกไปที่ลำรางเล็กๆหลังบ้าน ระหว่างทางมันเห็นหมาตัวอื่นๆในหมู่บ้านวิ่งเล่น บางตัวกำลังช่วยเจ้าของต้อนควาย บางตัวนอนเฝ้าเด็กเล็กๆ เวนมองแล้วรู้สึกแปลกแยกเป็นครั้งแรก ที่ลำราง เวนก้มลงดื่มน้ำ น้ำเย็นแต่รสชาติไม่อร่อยเหมือนน้ำที่ลุงเพียรตักให้ มันเงยหน้าขึ้น เห็นเงาตัวเองสะท้อนในน้ำ ดวงตาที่เคยเฉยชาเริ่มดูหม่นหมอง ขนที่เคยสะอาดเริ่มสกปรก เพราะไม่ได้มีใครอาบน้ำให้ เวนถอนหายใจยาว แม้มันไม่เข้าใจว่าทำไมใจถึงหนักอึ้ง แต่ความรู้สึกนั้นก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ พอตกบ่าย เวนเดินกลับมาที่บ้าน เห็นลุงเพียรกลับจากนาพร้อมเจ้าดำกับเจ้าทอง ทั้งสามดูเหนื่อย แต่ก็มีรอยยิ้ม ลุงเพียรวางของลง หยิบข้าวออกมาแบ่งให้เจ้าหมาทั้งสอง เวนยืนอยู่ไม่ไกล ใจเต้นแรง มันลังเล อยากเดินเข้าไปใกล้ แต่ความเคยชินทำให้มันหยุดอยู่กับที่ มันกลัว กลัวว่าจะถูกไล่ กลัวสายตาผิดหวังแบบเมื่อคืน เจ้าทองเหลือบมาเห็นเวน มันหยุดกินแล้วมองเพื่อนเก่า ดวงตานั้นไม่ได้มีความโกรธ มีเพียงความสงสัย เจ้าดำเองก็ชะงัก มองเวนเงียบๆ เวนก้มหน้าลง ความอับอายไหลเข้ามาแทนที่ความขี้เกียจเป็นครั้งแรก คืนนั้น เวนนอนใต้ถุนบ้านอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ด้วยความสบาย เสียงท้องร้องดังแข่งกับเสียงจิ้งหรีด ความหนาวจากลมกลางคืนทำให้มันขดตัวแน่น เวนเริ่มคิดถึงสิ่งที่ไม่เคยคิดมาก่อน คิดถึงคำว่าหน้าที่ คิดถึงคำว่าคุณค่า แม้มันจะไม่เข้าใจลึกซึ้ง แต่ก็เริ่มรู้สึกว่าการมีชีวิตอยู่เฉยๆ โดยไม่ทำอะไร อาจทำให้ตัวเองค่อยๆเลือนหายไปจากหัวใจของคนอื่น ในความมืดนั้น เวนได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ มีเงาหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ มันเงยหน้าขึ้น เห็นลุงเพียรถือชามเล็กๆในมือ ลุงวางชามลงห่างจากเวนเล็กน้อย ไม่ได้พูดอะไร เพียงแค่มองด้วยสายตานิ่งๆ แล้วเดินจากไป เวนมองชามอาหารนั้นอยู่นาน ก่อนจะค่อยๆเดินเข้าไปกิน มันกินช้าๆ น้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว อาหารชามนั้นไม่ได้อร่อยกว่าทุกวัน แต่สำหรับเวน มันมีรสชาติของบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เคยลิ้มมาก่อน นั่นคือรสชาติของโอกาส คืนนั้น เวนไม่ได้นอนหลับทันที มันนอนคิดอยู่นาน คิดถึงวันพรุ่งนี้ คิดว่าถ้าเช้าแล้ว ลุงเพียรออกไปนาอีก มันจะยังนอนเฉยๆเหมือนเดิมหรือไม่ หรือมันจะลองลุกขึ้น เดินตามไป แม้จะช้า แม้จะไม่เก่งเหมือนเจ้าดำกับเจ้าทอง แต่แค่ลองสักครั้ง ความคิดนี้วนเวียนอยู่ในหัว จนในที่สุด เวนก็หลับไปพร้อมกับความหวังเล็กๆ ที่เพิ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในชีวิตของหมาขี้เกียจนอนเวน
เช้าวันที่3มาถึงพร้อมกับหมอกบางๆ คลุมทุ่งนา เวนตื่นขึ้นก่อนเสียงไก่ขันเป็นครั้งแรกในชีวิต มันลืมตาขึ้นอย่างงัวเงีย ใต้ถุนบ้านยังคงเงียบเหมือนเดิม แต่ในใจของมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ความหิวเมื่อคืนยังหลงเหลืออยู่เล็กน้อย ทว่าไม่ใช่ความหิวอาหาร หากเป็นความหิวบางอย่างที่ลึกกว่า นั่นคือความอยากรู้ว่าตนเองจะเปลี่ยนได้จริงหรือไม่ เวนลุกขึ้นยืน ยืดขาเบาๆ กล้ามเนื้อที่แทบไม่ได้ใช้งานมานานส่งสัญญาณปวดตึง มันครางในลำคออย่างไม่คุ้นเคย ปกติแล้วอาการแบบนี้จะทำให้มันล้มเลิกและนอนต่อ แต่วันนี้มันกัดฟันอยู่เงียบๆ พยายามก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ลุงเพียรออกจากบ้านในเวลาเดิม แบกจอบไว้บนบ่า เจ้าดำกับเจ้าทองเดินเคียงข้างอย่างคุ้นเคย เวนยืนอยู่ใต้ต้นมะขาม มองภาพนั้น หัวใจเต้นแรง มันลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจเดินตามไปในระยะห่างไกล ไม่กล้าเข้าใกล้มากนัก เจ้าดำหันมาเห็นเวน มันชะลอฝีเท้าแล้วเห่าเบาๆ คล้ายทักทาย เจ้าทองเองก็หันมามองด้วยแววตาประหลาดใจ แต่ไม่มีใครพูดอะไร ลุงเพียรไม่ได้หันกลับมา เวนไม่รู้ว่าลุงเห็นมันหรือไม่ แต่เพียงแค่ได้เดินตามหลัง ก็ทำให้มันรู้สึกว่าตัวเองยังมีที่ยืนอยู่บ้าง ทางไปนาผ่านดินชื้นและคันนาแคบ เวนเดินไม่ถนัด ขามันสั่นเล็กน้อยเพราะไม่เคยเดินไกลแบบนี้มาก่อน หลายครั้งมันเกือบจะหยุดแล้วนอนลง แต่ทุกครั้งที่คิดจะถอย มันจะนึกถึงความเงียบ ความหิวและสายตาผิดหวังของลุงเพียร ภาพเหล่านั้นผลักดันให้มันก้าวต่อไป เมื่อถึงนา ลุงเพียรเริ่มลงมือทำงาน ถอนหญ้า พลิกดิน เจ้าดำกับเจ้าทองวิ่งตรวจตรารอบๆนา เห่าไล่นกที่บินมาใกล้ เวนยืนงงอยู่ริมคันนา ไม่รู้ว่าควรทำอะไรดี มันไม่เคยมีหน้าที่มาก่อน จึงได้แต่ยืนมอง ไม่นานนัก นกฝูงหนึ่งบินลงมาใกล้แปลงข้าว เจ้าดำกับเจ้าทองวิ่งไล่ไปอีกด้านหนึ่ง เหลือด้านหลังที่เงียบ เวนเห็นนกสองสามตัวกำลังจิกกินเมล็ดข้าว หัวใจมันเต้นแรง มันคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะรวบรวมความกล้าวิ่งไปทางนั้น การวิ่งครั้งแรกในรอบหลายปีของเวนช่างเงอะงะ มันสะดุดดินเกือบล้ม แต่ก็ยังเห่าเสียงดัง นกตกใจบินหนีไป เวนหยุดหอบ หัวใจเต้นแรง หูอื้อ แต่ในใจกลับรู้สึกแปลกประหลาด มันไม่ใช่ความเหนื่อยล้าอย่างที่เคยกลัว หากเป็นความรู้สึกอิ่มเอมบางอย่าง ลุงเพียรเงยหน้าขึ้นเห็นเหตุการณ์นั้นพอดี แววตาของลุงเปลี่ยนไปเล็กน้อย ไม่ได้พูดอะไร แต่ริมฝีปากขยับเหมือนยิ้มบางๆ เวนเห็นเช่นนั้นใจพองโต มันยืนหอบอยู่ริมคันนา หางกระดิกช้าๆอย่างไม่รู้ตัว ตลอดทั้งวัน เวนพยายามช่วยเท่าที่ทำได้ บางครั้งก็นั่งเฝ้า บางครั้งก็เห่าเตือนเมื่อเห็นอะไรผิดปกติ แม้จะทำได้ไม่ดีนัก และมักเหนื่อยเร็วกว่าหมาอีกสองตัว แต่ไม่มีใครหัวเราะเยาะมัน เจ้าดำกับเจ้าทองบางครั้งก็หันมามอง คล้ายจะให้กำลังใจ เมื่อแดดเริ่มอ่อน ลุงเพียรเก็บเครื่องมือเตรียมกลับบ้าน เวนเดินกลับพร้อมทุกคน แม้ขาจะล้า แต่ใจกลับเบาสบายอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ระหว่างทาง ลุงเพียรหยุดพักใต้ต้นไม้ แล้วหยิบข้าวออกมาแบ่งเหมือนทุกวัน คราวนี้ลุงวางชามอีกใบหนึ่งลงบนพื้น ชามนั้นอยู่ใกล้เวน เวนมองชามอาหารนั้นด้วยหัวใจสั่น มันไม่ได้รีบกินทันที เพียงแค่นั่งลง มองลุงเพียร ลุงสบตากับมันชั่วครู่แล้วพยักหน้าเบาๆ เวนจึงค่อยๆกิน อาหารมื้อนั้นอร่อยกว่าทุกมื้อที่ผ่านมา ไม่ใช่เพราะรสชาติ แต่เพราะมันได้มาด้วยแรงของตัวเอง คืนนั้นเวนนอนใต้ถุนบ้านเหมือนเดิม แต่ท่านอนเปลี่ยนไป มันนอนตะแคง มองท้องฟ้าที่มีดาวระยิบระยับ ลมเย็นพัดผ่าน ขาเมื่อยล้าแต่หัวใจอบอุ่น มันเริ่มเข้าใจแล้วว่า ความเหนื่อยจากการทำอะไรสักอย่าง อาจให้ความสุขมากกว่าการนอนเฉยๆทั้งวัน ก่อนหลับ เวนคิดกับตัวเองว่า วันพรุ่งนี้มันจะตื่นเช้าอีกครั้ง และพยายามทำให้ดีกว่าวันนี้ แม้จะยังไม่เก่ง แม้จะยังขี้เกียจอยู่ลึกๆ แต่แค่ได้ลุกขึ้นมา มันก็ไม่ใช่หมาตัวเดิมอีกต่อไปแล้ว
รุ่งเช้าวันที่สี่ฟ้ายังไม่ทันสว่างดี เวนก็ลืมตาตื่นขึ้นมาเอง เสียงไก่ขันแว่วมาไกลๆ ลมเช้าเย็นสบาย พัดผ่านใต้ถุนบ้าน เวนนอนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ฟังเสียงรอบตัว ร่างกายยังเมื่อยล้าจากเมื่อวาน แต่ในใจกลับรู้สึกกระตือรือร้นอย่างแปลกประหลาด มันค่อยๆลุกขึ้น ยืดขา สูดลมหายใจลึกๆ แล้วนั่งรออยู่ใกล้บันไดบ้าน ลุงเพียรเปิดประตูออกมา เห็นเวนนั่งอยู่ตรงนั้นก็ชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะยิ้มจางๆ แล้วพูดเสียงเบาเหมือนพูดกับตัวเองว่า วันนี้ตื่นเช้าอีกแล้วหรือเอง เวนกระดิกหางเบาๆ ไม่เห่า ไม่ส่งเสียง เพียงแค่มองลุงด้วยแววตาตั้งใจ เมื่อออกเดินไปนา เวนเดินอยู่ข้างหลังลุงเพียรเหมือนเดิม แต่ฝีเท้าคราวนี้มั่นคงกว่าเมื่อวาน แม้ยังไม่เร็ว แต่ไม่หยุด ไม่อิดออด เจ้าดำกับเจ้าทองวิ่งนำหน้าไปไกลแล้ว แต่บางครั้งก็หันกลับมาดู เหมือนคอยเช็คว่าเวนยังตามมาอยู่หรือไม่ ถึงนาในตอนเช้าที่หมอกยังไม่จาง ลุงเพียรเริ่มงานตามปกติ วันนี้มีงานมากกว่าวันก่อน เพราะข้าวบางส่วนถูกเหยียบย่ำจากหมูป่าเมื่อคืนก่อนหน้า เวนเห็นลุงถอนหญ้า ก้มๆเงยๆอย่างเหนื่อยล้า ใจมันกระตุกเล็กน้อย มันอยากช่วย แต่ก็ไม่รู้จะช่วยอย่างไร ไม่นานนัก เสียงกุกกักดังมาจากแนวป่าใกล้ๆ เจ้าดำกับเจ้าทองเงยหู ตั้งท่าระวัง เวนเองก็ขนลุก มันจำได้ดีถึงคืนที่หมูป่าบุกยุ้งข้าว คราวนี้มันไม่ได้นอนอีกต่อไป มันค่อยๆเดินไปยืนข้างเจ้าดำ แม้ขาจะสั่น แต่ก็ไม่ถอย จากแนวพุ่มไม้ หมูป่าตัวเดิมโผล่ออกมา มันตัวใหญ่ ดวงตาดุ เสียงหายใจฝืดฟาด เจ้าดำกับเจ้าทองเห่าเสียงดัง วิ่งเข้าไล่ตามหน้าที่ ส่วนเวนยืนอยู่ด้านหลัง เห็นหมูป่าหันไปอีกทางหนึ่ง เป็นทางที่ลุงเพียรกำลังทำงานอยู่ ในเสี้ยววินาทีนั้น เวนไม่คิดอะไรมาก มันรวบรวมแรงทั้งหมด วิ่งอ้อมออกไปอีกด้าน เห่าเสียงดังสุดแรงเกิด เสียงเห่าของมันอาจไม่ดังเท่าเพื่อน แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ หมูป่าชะงัก หันมามอง แล้วลังเลก่อนจะเปลี่ยนทิศทางหนีเข้าป่าไป
ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็ว หลังจากนั้นความเงียบก็กลับมา เวนหยุดยืนหอบ หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก ขามันสั่นไปหมด แต่ในใจกลับโล่งอย่างบอกไม่ถูก เจ้าดำกับเจ้าทองวิ่งกลับมาหา มองเวนด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่ความสงสัยอีกแล้ว หากเป็นการยอมรับ ลุงเพียรเดินเข้ามาใกล้ เอามือลูบหัวเวนช้าๆ เป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน มือที่หยาบกร้านนั้นอุ่นและหนักแน่น ดีมากเวน เอ็งช่วยลุงไว้จริงๆ เสียงนั้นไม่ดังแต่ชัดเจน เวนหลับตา หางแกว่งแรง หัวใจพองโตจนแทบล้น หลังจากเหตุการณ์นั้น เวนไม่ได้นอนเฉยอีกต่อไป มันช่วยเฝ้านา เดินตรวจรอบๆอย่างตั้งใจ แม้จะยังเหนื่อยง่าย แต่ก็ไม่ถอย ทุกครั้งที่มันรู้สึกอยากนอน มันจะนึกถึงคำชมของลุงเพียร และภาพหมูป่าที่ถอยหนีไป ตอนบ่าย ลุงเพียรแบ่งอาหารให้หมาทั้งสามตัวเท่าๆกัน เวนกินอย่างเอร็ดอร่อย และกินจนหมดชามโดยไม่เหลือซาก ความหิวที่เคยเป็นความกลัว กลายเป็นแรงผลักให้มันอยากทำหน้าที่ให้ดีขึ้น เมื่อกลับถึงบ้านในยามเย็น เวนนอนลงใต้ถุนบ้านเหมือนเดิม แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะขี้เกียจ หากเป็นเพราะมันเหนื่อยจากการทำงานจริงๆ ความเหนื่อยนั้นไม่ทำให้ใจหนัก แต่กลับทำให้มันหลับสนิทอย่างสงบ ก่อนหลับ เวนคิดถึงตัวเองในอดีต หมาที่เอาแต่นอน ไม่สนใจใคร ไม่รับผิดชอบอะไร มันรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนละตัวกับวันนี้ แม้ความขี้เกียจจะยังซ่อนอยู่ลึกๆ แต่ตอนนี้มันรู้แล้วว่า ถ้ายอมแพ้ให้ความขี้เกียจอีกครั้ง มันอาจสูญเสียสิ่งสำคัญไปมากกว่าความสบาย ใต้แสงดาว เวนหลับไปพร้อมกับความภูมิใจเล็กๆในหัวใจ และรอคอยเช้าวันใหม่ ที่มันตั้งใจจะเป็นหมาที่ดีกว่าวันนี้อีกนิดหนึ่ง
รุ่งเช้าวันสุดท้าย เวนตื่นก่อนใครเช่นเคย คราวนี้ไม่ใช่ความลังเล แต่เป็นความตื่นเต้นอย่างแท้จริง มันลุกขึ้นยืน ยืดขาเต็มที่ หางแกว่งไปมาอย่างกระฉับกระเฉง เวนรู้แล้วว่าวันนี้มันจะไม่เพียงแค่เดินตามหรือช่วยนิดหน่อย แต่มันจะทำทุกอย่างเท่าที่ตัวเองทำได้ เพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าหมาขี้เกียจตัวนี้ก็มีค่า ลุงเพียรเปิดประตูบ้าน เห็นเวนออกมายืนรอด้วยสายตาเต็มไปด้วยความตั้งใจ ก็หัวเราะเบาๆ เอ็งตื่นเช้าอีกแล้วนะเวน วันนี้อยากลองทำอะไรใหญ่ๆหรือเปล่า เวนกระดิกหางแรงๆเหมือนตอบรับคำพูดนั้น เจ้าดำกับเจ้าทองวิ่งนำหน้าไปยังนา เวนเดินตามไปทันที คราวนี้ฝีเท้ามั่นคงและรวดเร็วกว่าเดิม มันไม่สะดุด ไม่ลังเล และไม่คิดจะหยุด ขณะที่เดินไป มันมองไปรอบๆ เห็นแปลงข้าวที่ยังไม่ได้ถอนหญ้า เวนรู้สึกเหมือนมีแรงดึงจากหัวใจ มันตัดสินใจเข้าไปช่วย ตลอดเช้า เวนขุด ถอนหญ้า เห่าไล่นก ช่วยลุงเพียรลากไม้แม้จะยังไม่คล่องนัก แต่ความตั้งใจนั้นชัดเจน ความเหนื่อยทำให้มันหอบหนัก แต่หัวใจกลับพองโตไม่รู้ลืม เจ้าดำกับเจ้าทองบางครั้งก็หันมามอง ราวกับบอกว่า เก่งแล้วเวน เราภูมิใจในตัวเอง สายๆ ลุงเพียรยิ้มกว้าง เขาหยุดพักแล้ววางมือบนหัวเวนเบาๆ เวน เอ็งเก่งมาก วันนี้ลุงภูมิใจในตัวเองจริงๆ เวนฟังแล้วรู้สึกอบอุ่น หางแกว่งแรงจนแทบจะพุ่งขึ้นฟ้า ระหว่างวันที่เหลือ เวนไม่เพียงแค่ช่วยเฝ้าและทำงานเล็กๆ มันยังเริ่มเรียนรู้วิธีทำงานใหญ่ขึ้น เช่น การลากฟาง การดันเครื่องมือบางอย่าง และแม้จะทำช้า แต่ทุกครั้งมันก็พยายามเต็มที่ ความขี้เกียจเก่าๆ ค่อยๆ ถูกแทนที่ด้วยความมุ่งมั่น ค่ำวันนั้น หลังจากงานเสร็จ เวนนอนอยู่ใต้ถุนบ้าน มองดวงดาวระยิบระยับในท้องฟ้า มันคิดย้อนกลับไปถึงวันแรกที่มันนอนเฉยๆ มองเพื่อนๆ ทำงาน และจำได้ถึงความหิว ความเหงา และสายตาผิดหวังของลุงเพียร เวนรู้สึกดีใจที่ตนเองไม่ยอมแพ้ เจ้าดำกับเจ้าทองเข้ามานอนข้างๆ เวน คราวนี้ไม่มีความตระหนกหรือสงสัย มีเพียงความอบอุ่นและความเป็นเพื่อน เวนค่อยๆ หลับไปด้วยรอยยิ้ม หัวใจเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ มันรู้แล้วว่าการลุกขึ้นทำบางสิ่ง บางครั้งเพียงแค่พยายาม ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เวนไม่ใช่หมาขี้เกียจนอนเวนอีกต่อไป มันกลายเป็นหมาที่รู้จักความรับผิดชอบ รู้จักความสุขของการช่วยเหลือ และเรียนรู้คุณค่าของความขยัน แม้บางครั้งมันจะเหนื่อยบ้าง แต่เวนไม่เคยกลับไปนอนเฉยๆ เหมือนเก่าอีกเลย และหมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนานั้น ทุกคนต่างชื่นชมเวน ไม่เพียงแต่ลุงเพียร แต่เจ้าดำ เจ้าทอง และชาวบ้านทุกคนต่างยิ้มและชื่นชมหมาที่เคยขี้เกียจตัวนั้น เพราะเวนพิสูจน์ให้เห็นว่า แม้ตัวเล็ก แม้เริ่มช้า แต่เพียงแค่ใจสู้ ก็สามารถสร้างความแตกต่างอย่างยิ่งใหญ่ได้